ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ลินดา part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่า เล่นมาเรื่อยๆ มา พร้อมลุยต่อเข้าไปอีกรอบนึงเอ้านี่มันโรงเรียนนี่หว่า อะไรอะ อะไรอะไม่เลยสู้แล้ว เฮ้ยอีนี่มันแข็งแกร่งอีนี่มันแข็งแกร่งอีนี่มันแข็งแกร่งเจ้าแม่งูเจ้าแม่งูเจ้าเจ้าหวี ขอออกเถอะขอออกเถอะ นี่เจ้าแม่งูเจ้าแม่งูมันคือเจ้าแม่งู มันก็จะโอ้ยโอ้ยมันเดินเดี๋ยวมันลอยด้วย นี่เจ้าแม่เอ้า อ้าวนี่บังคับเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจ้าคนนอนไม่ชอบ เฮ้ย โอ้ย มันมันแอบ เออไม่ได้แดกหรอก โอ้ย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  เฮ้ยมันเริ่มอ้วกแล้ว มันอ้วกแล้วมันอ้วกแล้ว โอ้ยอี อะไรอ่ะ อี ไปทางไหนอ่ะ อืม เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ต้องไปได้แล้วต้องไปได้แล้วไปได้แล้ว อ้าวไปไม่ได้หรอ ต้องไปได้แล้วไหม ไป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  อ้าวไปไม่ได้ปะ เฮ้ยถ่ายได้แล้ว อีนี้ถ่ายได้แล้วอีนี้ถ่ายได้แล้วอีนี้ถ่ายได้แล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยแล้วก็โดน มันจะติดตัวอยู่แล้วนะ เป็นดาราดังเลย เออถ่ายมันถ่ายมัน เออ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 งั้นแหละ นี่แล้ว มันไปยัง ไปยัง ไปแล้ว ไม่ไปหรอ มันอยู่ในนี้ไปยังไงอะ อ้าว เอ้า เดี๋ยว แล้วก็ ก็งงนะ อืม เจนี่น่ายาวพอสมควรนะ แล้วก็ตายอ้าว อันนี้น่าจะบังคับตายปะ น่าจะบังคับ โอเคบังคับตายถ้าเสียงยังอยู่ขนาดนี้ อ่าออกได้นี่ว่า แต่ ติดอยู่ เดี๋ยวเจ๊ เจ๊ เจ๊ข้อยาวนะ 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 เอื้อเอื้อ อือหือ น่าเกลียดมากอย่าดูระหว่างกินข้าวเลย แล้ว ตรงนี้ก็แปลกๆนะ อันล็อกด้วย ก็เปิดแฟลชไปเลยสิครับ อ่า มันไปได้ มันเดินตามมาวะ ทางนั้นไปได้ทางนั้นไปได้ ทางไหนวะ เขาวงกตเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ กระดูกงู เราไปตามกระดูกงูดีกว่า ทางนี้ไปได้ ทางนี้ทางนี้ เออเออ ก็คือ ฮะ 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 อะไรอ่ะ ยีนี้ก็คือเจ้าแม่งู เนี่ยสั่นกล้องด้วย อยากเล่นกล้องแหละ พอเธอ เหนื่อยแล้ว นั่นนั่นมันมาเข้ามาในนี้เลย มันเข้ามาในนี้เลย ลินดาก็งงทำไมตัวเองแขนผอมจัง ไหนนี่ก็ลำชุยชายแกง ใช่ไหมโอ้ย นี่มันเงียบอ่ะ เออเออ มันมาแล้ว เงามืด เสียง เสียงกันเลย จ้ะเงามืดจ้ะเออรู้ ถ่ายแชะไม่ได้โอ๊ยมือสั่น ไป เอ้ยเอ้า ก็คือเราสามารถ พันธนาการมันได้หรอ เออพันไปให้หมด พัน อีกอันหนึ่ง หยุด หยุดตรงนั้น เลย ทำมันสิ ปลดปล่อยพลังของแกซะ ไม่ทำอ่ะ อ่าต้องทำเฉยเลย ไป เอ้า เอ๊ะ ไงหืมกดไม่ได้แล้วนะ เอ้ยนะ กุมมือฉันไว้ แล้วก็ ตัดเล็บ ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันส่งกรรไกรตัดเล็บมาให้เธอ เอาไหม เดี๋ยวเผาไปให้ ได้นะ ได้นะ กรรไกรตัดเล็บไหมเธอ หรือหรือหรือยาสระผมก็ได้นะ ผมมันดูเป็นก้อนเลย เอาไหมเธอ เอาไหมเธอ เธอไม่ต้องการ
Panon poe geus mancerat,
วันรุ่งขึ้น
liuh tangkal nu maung geus nepi ajal.
กำลังจะมาถึง ต้นไม้ที่สาดเงามา
Anakna ngararas hirup na taneuh garing.
จะพาถึงจุดสิ้นสุด อะไรอ่ะ
Ulah ringrang,
ไร้ซึ่งความกลัว
lalakon hirup nu rek disorang.
หนทางที่เราจะเล่นด้วยกัน
Sabab carita dijieun ngan keur nginya nu jarugala.
ถูกกำหนด ไปแล้ว
Korban jiwa, korban raga, asal nyaho
มันเดินอะไรอ่ะ เครื่องราง Wisdom
kamerdekaan.
ก็คืออิสระของแก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ลินดา ไม่ต้องข้าม เอ้า เอ้า แล้วก็ อ๋อนั่นครู มันเก็บเด็กจากไหนอะ เด็กในห้อง ห้องแรกก่อ ไงนี่เดี๋ยวครูเช็ดผมด้วย มา อ้าว คอครูไปโดนอะไรมา เหมือนรอยกัดอะ เฮ้ยเด็ก ใช่เด็กจากไอ้ตัวกันไกลปะ แหมพักหัวแล้วด้วย แหมเตะแขนแล้วด้วยนี่ เป็นงู เป็นเด็กผสมงู อี แล้วก็อ้วก เป็นหนอนด้วย ก็คือมีลีนาคนเดียวที่ออกมาได้ใช่ไหม รอดมาได้สิ แล้ว เจ้าแม่งู อ่ะมันมันกดเล่น skip ได้เหรอ แล้วเรา ทนดูเครดิตตั้งนาน ทำไม รินดา ก็ออกจากเมืองได้ ใช่ไหม แต่ทุกคนก็มีผีเข้าอันนี้คือเห็นผีหรือไง หิมะตกด้วยอ่ะ ง่วงนะ skip ตั้งนาน แล้วก็ นินดาเธอน่าเป็นแฟน นินดาเขามีพี่สิ่งเหรอหรือมีพลังงานพิเศษ เพลงนี้ก็ล็อกจริง พอพอ งั้น part นี้ก็ขอตัด part นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ สวัสดีครับกับ Dreadout ภาคแรกนะ